ก่อนนอน ที่นอนละ ห้องนอนเอาภาพท่านไปตั้งไว้หัวนอน ไม่ต้องกลัวหรอกผัวเมียนอนได้ไม่ต้องไม่ว่าหรอก เพราะบุญกับโลกมันอยู่ด้วยกัน ก่อนนอนนั่งคุกเข่ามองภาพท่านที่ แล้วก็ถวายชีวิตนั่นน่ะพุทธังชีวิตตังนั่นแหละช่วงกราบเนี่ยมันก็เห็นท่านอยู่แล้วใช่ไหมเออกราบสามครั้งหรือห้าหกครั้งเนี่ย นอนไปแล้วก็สวดให้หลับตื่นขึ้นสวดมนต์แล้วก็นั่งคุกเข่ามองภาพท่าน ถวายชีวิตแล้วก็กราบ นำคุยกับท่านบ่อยๆอยู่ว่างๆเวลาสวดมนต์ก็เอาพระมากำจิตอยู่ที่พระตาอยู่ที่ภาพ อยู่ที่บทสวดลืมตาหลับตามองภาพท่านอยู่นั่นน่ะ ก็บอกแล้วข้ามีอะไรทุกอย่างนะทั้งโลกและธรรม เองจะเอาฤทธิ์หรืออะไรได้หมดนะเองอยากรวยก็ได้ท่านบอก ที่หลวงหลวงตาเชื่อท่านนะเนี่ยถึงที่ทำได้ขนาดเนี้ย เข้าใจไหมนั่นนะถ้าจะเอาฤทธิ์มันก็ง่ายนิดเดียวท่านบอก ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย
หลวงตาครับ แล้วการห้ามฟ้าห้ามฝนมีจริงไหมครับ
นี่ฮะ
เพราะเวลาไปงานหล่อพระที่หลวงตาไปทีไร เหมือนเคยเห็นหลวงตายกมือทีไรฝนไม่เคยตกเลยครับ
บ้าไปตู้ อันนั้นมันยกมือปาดเหงื่อแล้ว
ก็หลวงตาปาดมือทีไรเขาเห็นว่าโอ้โหฝนจากครึ้มๆก็ไม่เคยตกเลยครับ
ก็อธิษฐานกับเทวดาเขาดิ
อ๋อ
เทอยากเทวดาแถวนี้อยากได้บุญในสามโลกธาตุเนี่ย ตอนนี้จะทำรูปลักษณ์เป็นคลื่นเดียวกันทั่วโลกอ่ะ
ครับ
โอ้ ไม่มีเทวดาองค์ไหนไม่มาหรอก ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ
คุยกับเขา
คุยกับเขาเนี่ยเขาได้ยินไม่ได้ยินก็คุยไปเรื่อยๆเนี่ย ไปบอกเขานะ ไม่ต้องไปจุดธูปหรอกจุดเทียนหรอกคุยเลย
ไม่ต้องมีพิธีรีตอง
นึกเอาเลยไม่มี
ครับ ทุกอย่างสำเร็จที่ใจ
ใช่
การสร้างบารมีมีกี่รูปแบบครับหลวงตา
โอ้ สิบอย่างนะฮะ ตั้งแต่ทานญาณอุเบกขานั่นนะ ไม่ใช่ทานอย่างเดียวนะตุ
ครับ
ถ้าตุไม่มีทรัพย์เนี่ยต้องไปขอเขาเนี่ยมาสร้างใช่ไหม เออมันมีเนกขัมมะมันมีวิริยะมันมีขันติ มันมีปัญญา มันมีอุเบกขาเน่ะนะมันเป็นลูกโซ่กันหมดแล้ว เพราะนั้นพระองค์เไม่ทำอะไรเลย แต่ท่าน สร้างบารมีโดย คลื่นอย่างอื่นไงคลื่นบารมีสิบนั่นนะ แต่ถ้าเราสวดมนต์เนี่ยนะ มันควบคุมบารมีทั้งสิบนะ ถ้าเราไม่สวดไม่ บริกรรมเราก็ไม่รู้ว่า เราจะทำอะไร เพราะสิ่งที่เราเมมโมรีไว้บันทึกไว้เนี่ย มันอยู่ที่จิตเรานะถ้าเราฝึกที่จิตเราก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไรนะ ไม่ใช่พอ นั่นก็จะสร้างอย่างเดียวไม่ใช่ บางครั้งเราเกิดมาเพื่อไม่ได้ สร้างในเรื่องของทานบารมี อาจจะสัจจะวิริยะขันติ อาจจะเมตตาอะไรพวกนี้
ครับ
เข้าใจนะฮะ
การการสร้างบารมีไม่ใช่การสร้างวัตถุอย่างเดียว
มันก็ ถ้าถ้ามีก็สมควรสร้างแต่อย่างอื่นนะ กรรมฐานเนี่ยมันควบคุมทั้งหมดนะมันควบคุมบารมีทั้งหมดนะที่ท่านให้เราสวดมนต์เนี่ย มันจะนึกออกว่าจะทำอะไร ใช่ไหม
คือหนึ่งในสิบเนี่ยเราจะเลือกอย่างใดคือจะเลือกอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะเลื้อยๆมาเองหรือเปล่าเหมือนศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย
ถูก มันไป ใช่มันไปหากันอยู่แล้วมันเป็นลูกโซ่กัน
อย่างสมมติหนูไม่มีตังค์ แต่หนูอยากก็อยากจะทำทานทานที่ไม่มีตังค์มีอะไรบ้างคะหลวงตา
ก็โมทนาทานไงโมทนาที่เขาทำทาน ก็ให้อภัยทานไง ก็ยกโน่นยกนี่ช่วยเขาไง กวาดบัตรกวาดสาธารณประโยชน์ ทำโรงเรียนอะไรอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นั่นแหละกับหมู่มนุษย์หมู่คนหมู่วิญญาณนั่นนะ
การยิ้มก็ได้ใช่ไหมครับหลวงตา
โอ้โหสุดยอดเลย ยิ้มก็คือการให้ทาน ให้รอยยิ้มนะ
เรายิ้มให้ตัวเองได้ไหมครับ
ยิ้มได้นะตุถ้าคนยิ้มให้คนอื่นได้เนี่ยมันจะยิ้มให้คนเองมันยิ้มก็ยิ้มยิ้มย่องในใจ
อืม
ว่าโอ้ยมีความสุขใช่ไหมเช้ามาก็ยิ้มให้จุกจกตุ๊กแกอะไรหมดหมดยิ้มให้มันหมดละ
ครับ
คุยกับมันด้วยนะไม่ใช่ยิ้มอย่างเดียวสวัสดีครับคุณจิ้งจก คุณอย่าขี้แถวๆนี้นะเวลาขี้ก็ขี้ข้างนอกนะจ้า มันเหม็นนะบอกเข้าไปอย่างนั้นนะใช่ไหมมันก็เพลินไปมันไม่มีแรงกระทบเราด้วยสัตว์เนี่ย ถ้าตู้ไปคุยกับพวกเนี่ยเดี๋ยวก็เคืองกันนะไม่ได้พูดกันสักอาทิตย์หนึ่งแล้วบางทีใช่ไหม พูดผิดหูนิดเดียวกูกูก็ไปแล้วล่ะ แต่จิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยพูดด่ามันยังไงมันก็อยู่เฉยๆนะ
มันเถียงเราไม่ได้
<laughs> ไม่มันไม่เจียง
หลวงตาคะแล้วทานจากการถวายที่ดินล่ะคะ
โอ้โหเป็นทานสุดยอดเลย ถวายที่ดินแล้วไปขายมันก็ไม่ใช่นะ ถวายที่ดินต้องมาทำสถานที่ที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ของใคร หลวงตานอนกายนภาคิดตอนเป็นฆราวาสนะ เนี่ยไม่ใช่ไม่คิดถ้าหลวงตาไม่คิดหลวงตาไม่มาหรอกเพราะสมัยที่หลวงตาทำงานนะโอ้โหเงินเดือนก็เยอะโบนัสก็เยอะ ปีหนึ่งหลายแสนนะมาจริงๆแล้วทำไมเราต้องลาออก เพราะเรานอนคิด คิดว่ากูปลดเกษียณกูก็ไม่ได้อะไรหรอก เงินก็นิดหน่อยใช่ไหมบ้านหลังหนึ่งถ้าเราบวชเนี่ยนะหรือเป็นปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ เรามีโอกาสได้สร้างวัด ซึ่งเป็นของเราเองคือเราสร้างกับมือนี่ อ่ากูก็อยู่วัดกูนะ สร้างสถานไม่ใช่วัดใครใช่ไหมเวลากูตายก็เป็นของเจ้าวาดองค์อื่นไปเรื่อยๆแต่บ้านกูกูตายนี่ก็เป็นลูกของลูกของหลานของเหลนไปเรื่อยๆเผลอๆมันก็ขายไปแต่วัดมันขายไม่ได้นะ <laughs> มันขายไม่ได้ใช่ไหมกูก็ได้ โอ้โหมีความสุขหลายภพชาติ คิดนะทำไมไม่คิด ถ้าไม่คิดไม่มาถึงขนาดนี้หรอก มันคิดมันต้องคิดไม่ใช่สวดมนต์อย่างเดียว มันต้องพิจารณาไงสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ
พิจารณา
แผ่เมตตาแล้วก็คิดมั่งเด ตาหูจมูกลิ้นกายเองมีเองก็คิดมั่งเดตาเองเห็นเองก็คิดเด ใช่ไหมพิจารณาเอาไงกับชีวิตวะเนี่ย จะบวชดีหรือจะสึกดีดีวะประมาณเนี้ยอย่างหลวงพี่เนี่ย มันต้องคิดนะ
พูดถึงเรื่องบวชค่ะ เคยตั้งสัจจะว่าจะบวช แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะบวช บวชจิตแทนเนี่ยจะถือว่าเป็นการบวชไหมเจ้าคะ
เป็นการบวชที่ดีกว่าบวชข้างนอกเลย เพราะมันต้องเสียสตังค์ แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย คนที่รู้เราบวชก็คือผีคือวิญญาณ เรานึกว่าเราเป็นพระเนี่ยวิญญาณเขาก็เห็นแล้ว แค่เราสวดมนต์เนี่ยเขาก็เห็นเราทรงเครื่องแล้ว ถ้าเรานึกว่าเราคือพระเนี่ยเวลาสวดมนต์เนี่ยเราไม่ได้ทรงเครื่องนะเราเป็นพระห่มผ้าเหลืองเนี่ยนะ
อืมครับ
ถ้าเราไม่นึก
เราไม่มา
ความเป็นพระก็ไม่มีแล้ว
ครับ
ใช้เวลาไม่นาน ไม่เกินสิบปีแล้วเองนึกบ่อยๆท่านบอก
ในออกข้างนอก
เองฝันเองก็เป็นพระแล้ว นี่คือเริ่มเป็นพระแล้ว ฝันเป็นพระแล้วเวลาเองพูดในอนาคตเองก็พูดแบบพระแล้ว <laughs> ท่านเรียกว่าข้างในมันออกข้างนอก
ครับ
แต่อย่างตู้เนี่ย
ข้างนอก
บวชข้างนอกเข้าข้างใน ข้างนอกไม่ทำข้างในไม่ทำก็ไม่ได้ข้างนอก ข้างในไม่ทำมันก็ไม่ออกนอกข้างนอกไม่ทำมันก็ไม่เข้าข้างใน นี่ต้องคิดยากเลยท่านบอกถ้างั้นบวชในดีกว่า
กราบเรียนถามหลวงตาอีกคำถามหนึ่งนะคะเพราะใกล้ สองสามทุ่มครึ่งแล้ว ถ้าเรา สวดมนต์และทำงานทางโลกด้วย เรียนถามหลวงตาว่าสมาธิในการสวดมนต์ของเราจะถดถอยหรือจะเชื่อมต่อสมาธิ
ไม่ถอย
ให้นิ่งได้ไหมคะ
ได้ดิเวลานอนก็สวดหลับ เพราะนอนทุกวันนะ
ไม่ ถึงว่าตอนสวดคือทำงานทางโลกไปด้วยค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็ทำงานด้วย
คืออยากจะให้จิตมันนิ่ง
โอ้อยากให้นิ่งก็ต้องหนีจากโลกให้นิ่งเร็วอ่ะ ท่านเขาเตรียมเตรียมเนี่ยเขาทำมันหลวงพ่อท่านบอกให้เตรียม เองจะทำงานอะไรก็ตามในโลกเองต้องทำ ถ้าเองยังกินอยู่แต่เองต้องสวดไปด้วยคือเตรียมไว้เพราะเองต้องแก่ ใช่ไหมเตรียมไว้ไงเตรียม
แต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาจะนิ่งก็คือ เราก็จะต้องละโลกมันถึงจะนิ่งได้
ตอนนอนหรือไม่ก็ตอนไม่ได้ทำงาน เสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็เลิกงานไป มันก็ไปนั่งสวดมนต์ใช่ไหม หรือเอาเอางานไปทำในบ้านด้วย หรือไง